ตั้งใจเลยค่ะ
อ่า
ก็ดูจากใน YouTube แล้วก็เห็นว่าทรงที่เราชอบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ ก็ธรรมดาก็ซอยสั้น แล้วก็ซอยถูกใจแล้วการทำซอยผมก็จะละเอียด เราก็ดูมาหลาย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 นั่นละ
อืม หลาย อี พี แล้วเนาะอ่า
หลาย อี พีแล้วค่ะค่ะ แล้วก็เลยพอดีเวลาก็โทรนัด แล้วก็ได้วันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องตีกลับไปราชบุรีเลยนะ เนี่ย
เนี่ยคือตั้งใจมานะครับผมพี่ติ๊ดค่อนข้างหยักโศกนะครับ
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาปรับเปลี่ยนให้ขึ้นทุยให้เข้ากับพี่เขากันนะครับทุกคน อันนี้พี่ติ๊ดมาจากราชบุรีเนาะพี่เนาะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปสระผมบำรุงผมให้พี่ติ๊ดกันก่อนนะครับโอเค
ไม่สั้นนะ
ครับครับโจทย์ของพี่ติ๊กคือไม่สั้นนะครับทุกคน แต่ว่าทำให้เข้าทรงแล้วก็เอาที่บินบินนะออกแล้วก็งุ้มสวย แล้วก็ปั้นทุยแค่นี้ครับ
แล้วแล้วพอยาวแล้วเข้าทรง
อ่าแต่คำว่าแค่นี้คือมัน <laughs> เออแต่วันเข้าใจละพอพอพี่พูดปุ๊บ
ก็สไตล์เกรดเก้านั่นแหละ
จะเราเราจะเข้าใจแล้วสิ่งที่ลูกค้า
ก็ถึงส่งรูปให้ให้ดู
ต้องการกี่เดือนแล้วครับพี่ติ๊ก
หมายความว่า
ที่ที่ไม่ได้ตัดผมเนี่ยกี่เดือนตัดมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ น่าจะสองเดือนได้
อ๋อโอเค
โจทย์ของพี่ติ๊ดง่ายกว่าของพี่เมื่อกี้นะเนาะ
อะไรนะครับ
ของพี่ติ๊ดนี่ง่ายกว่าพี่เมื่อกี้นี่
ใช่ครับตะกี้คือช็อตทั้งหัวเลยใช่
ช็อตทั้งหัวนี่ยากเส้นผมอืม
ยากมาก โครงสร้างเขาบิดเบือนไปหมดเลยไม่ใช่ผมธรรมชาติ แต่ของพี่อ่ะคือเป็นผมธรรมชาติแว่นจะเห็นริ้วเห็นอ่าหยักโศกเห็นขวัญเราเห็นหมดเลยแล้วเราก็ปรับเปลี่ยน
แล้วพี่ติ๊ด
ให้เขาเข้า
พี่ติ๊ดไม่ค่อยได้ใดผมไม่ได้
อ่า
สระเสร็จก็ปล่อยสระเสร็จก็ปล่อย
อ่าเสยเสยจบ
อยู่ในไร่ในสวนเราก็ไม่ไม่ได้อยากจะสวยงามอะไร
ครับ อ่าแต่ให้มันเข้าทรงแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายอันนี้คือ การตอบโจทย์ของลูกค้าเนาะอืมได้เลย
แล้วพอดีพักพวกตำรวจอะเขาจะมาพักวันยี่สิบสี่ไม่ได้
อ๋อครับ
ไอ้ยี่สิบเนี้ยเราก็ไม่ได้ฉันต้องสวย
อ่า
จะหาฉันโซไม่ได้
อืม วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับพี่ติ๊ดราชบุรี
โอ้เหมือนเหมือนกัน
<laughs> ขับรถมาหาน้อง นะฮะ อืม ได้กรอบทรงข้างหลังละ ทีนี้มาตัดข้างหน้า พี่อยากได้แบบให้เป็นเปิดหูแบบริ้ว
ไม่รู้เอาคุณออกแบบให้เก๋อะให้สวยอะเอาให้สวยอะเอาไง
ๆอ่ะโอเค ได้ได้ โอเค สวยเก๋ใช้ชีวิตง่ายแล้วก็
อืม
ดู ดูมีสไตล์ด้วยนะ
แล้วถ้าผมไม่สวยก็ไม่ชอบแต่งหน้า
อ้าวอ้าวมันไม่เข้ากันไง
อืมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่แต่งหน้าแล้วอยากแต่มันร้อนด้วยเนาะ
อ่า
พอเข้าไปเหงื่อออกนี่เรื่องจริง ไม่แต่งหน้าเพราะความร้อนด้วยเรื่องของเรื่องอะ
อืม
มันไม่ไหวอะมันไม่เคยร้อนอย่างนี้เลยนะสองสามปีนี่แบบโอ้อยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ ต้องอยู่ในแอร์ตลอด แล้วค่าแอร์เดือนเท่าไหร่คะ
อะไรนะพี่
ค่าแอร์ที่นี่เดือนเท่าไหร่
เจ็ดพันครับ
โอ้ ของพี่ใช้พันหกแต่ตอนนี้เปิดตลอด
อันนี้เปิดตลอดเลยครับ โอเค พูดไปพูดมาพี่ติ๊ดก็เป็นลูกค้าที่เกตเก้านะครับ
นานใช่เก่าแก่
ตัดกับอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยมาแล้วเหมือนกัน
โอ้ตั้งแต่อาจารย์หนูอาจารย์นาอาจารย์นานี่แบบยังเด็กอยู่เลยยังไม่เป็นช่างเลย
เอ อ ไม่น่าเชื่อว่ากด กดแรงดึงดูดจะให้
แต่ต
เอัอใช่ใช่ใช่
ดกับพอหลังจากอาจารย์แม่แล้วก็จะเป็นอาจารย์นาผู้หญิงอะ
ใช่ครับ
ที่เป็นทอมผู้หญิงอะสวยๆนั่นแหละตอนหลังก็บอกว่า
อืมอืม
ออกไปมันไม่มีปัญหาอะไรก็ไปเปิดแถวทองหล่อเราก็ตามไปไม่เป็นไง คนนั้นน่ะสนิทกันมาก
ครับ
แล้วตอนนั้นสามีพี่ทิพย์ไปติดผู้หญิงนะแล้วก็เมียน้อยมันก็มาด่าเราอีกแกตอนนั้นพี่ทิพย์ไม่แต่งตัว
ครับ ครับ
จนครูเขาอาจารย์เขาเห็นเขาบอกพี่ไม่ได้นะพี่ต้องแต่งนะบอกเนี่ยมันเรียกพี่อีแก่ แต่ก็เลยทำผมให้พี่สวยๆแต่งตัวให้สวยๆเหมือนก็เป็นผู้หญิงด้วยกันเหมือนให้กำลังใจกันนะ
อ่า อ่า
อืม แล้วเราก็จนอ่ะนะตังค์ก็ไม่มีทำผมก็มาเป็นหัวหุ่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังพอเริ่มมีเราก็ค่อยๆนั่น โอ้แต่หัวหุ่นลูกศิษย์อาจารย์เขาซอยสวยทุกคน แล้วเมื่อก่อนจะเป็นหัวหุ่นรับจ้างไงคนแก่ๆเด็กๆจะมากันเต็มไปหมด
อ่า ครับ
ตรงตรงสยามสแควร์แต่หนูมาตรงนี้แล้วนี่มาตรง แว่นช่างนี่มาที่พหลโยธินแล้วนะ
ใช่อันนี้คนละรุ่นคนละเจนละ
อันนั้นใช่ละเจนละพหลโยธินนี่ข้างหลังแล้วแต่ก่อนนี้เขาอยู่ที่สยามสแควร์ อาจารย์ เขาก็บอกเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์
ผู้ชายที่มวยผมขึ้นสูงๆไหม อาจารย์ไก่เนี่ย
อืมไม่ไม่ใช่อาจารย์นะเขาเป็นเรียนกับอาจารย์แม่
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่หาดใหญ่นะ
อ๋อ
ไปเป็นช่างอยู่ที่
คือคนชื่อไก่เนี่ยคือเรียนกับอาจารย์แม่อ่า
ใช่แล้วก็ไปอยู่หาดใหญ่เป็นเป็นลูกจ้างของช่าง
อ๋ อ
ผู้เจ้าของร้านเนี่ยตัดผมไม่เป็นเลยแต่ได้ช่างดีๆไป
อืมอืมอืม
แล้วพี่ติ๊กก็ไปตัดผมอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็จนนั่ง
เขาเรียกว่าวาสนาบริวาร
โอ้ยรวยแบบร้านดังมากอะตอนไก่พวกเขาคัดแต่ช่างฝีมือดี
ใช่ครับ อืม
ๆแล้วก็เลยสนิทกับไก่อะไรก็คุยกันไก่บอกผมจะย้ายแล้วแล้วบอกเอาไก่แล้วพี่ติ๊กจะทำยังไงพี่พี่ติ๊กเข้ากรุงเทพพี่ติ๊กไปตัดที่นี่เลยเราก็เลยเข้า
เนี่ยเขาก็ยังส่งต่อบอกต่อให้เราไปเจอที่ดี
ใช่ใช่อืมอืมนั่นแหละ โอ้ยปีนั้นปีอะไร น่าจะสามศูนย์อะ คือพี่ติ๊กชอบไปเที่ยวที่ไหนที่เราเคยทำงานอย่างหาดใหญ่ก็ยังขับรถไปกับแฟนเลย
ๆอืม อ่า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 
อืมก็ยังไปถูกชนท้ายมันไปขึ้นซ่อม เด็กมันเล่นโทรศัพท์ไงแล้วเรากำลังตีเลี้ยวขวารอไฟชนเปี้ยงแล้วมันก็ไม่ขอโทษไม่อะไรมันถือว่ากูมีประกันนะบอก ป้าก็มีของเราดีกว่ามันอีกวิริยะ เราบอกหนูทำไมทำอย่างนี้แล้วป้าเสียเวลาป้าต้องกลับหัวหินเนี่ยหนูรู้ไหมว่าความ นั่นของหนูเนี่ยทำให้คนอื่นเขาต้องลำบาก จะไปทำอะไรฟิลเลอร์เลสิกลูกมันก็ไม่ให้ทำ ไปทำทำไม ทำอะไรมันก็ไม่ให้ทำ
อืม
แกละผมมาปล่อยให้งอกเป็นสีทองทองสวยผลว่าสีบอกกูทนไม่ได้ ไม่รู้มันใครเป็นแม่เป็นลูกกันแน่
เขาก็เป็นห่วงเรา
มันไม่ห่วงแล้วมันดุ
<laughs>
จริงไหมบอกไอ้มาปางลูกฉันดุฉันเรื่อยเนาะ ใช่ค่ะ เอามาปิดนี่ช่วยเรื่องอะไร
เดี๋ยวเราจะปาดผมมาข้างหน้าแล้วจะไม่ให้เศษผมไปแทง
อ๋อ อ๋อแหม
เวลาเราตัดหน้าม้าหรืออะไรเงี้ยเราจะ
วัด อ๋อวิวัฒนาการอ่าแต่ก่อนมันไม่มี
ทำอย่างนี้อ่าทำอย่างนี้ได้เลย ไม่มีครับเพิ่งมามีอ่ะ
อ๋ออ๋อ นึกว่าผมกลัวผมเข้าลูกตา
<laughs>
ส่วนมากคุณก็ถนัดเอียงนะ ที่ผมออกมาส่วนมากก็จะเอียงเอียงกันใช่ไหม
อ่าโอเคพี่นั่งตรงแล้วพี่ก้มนิดนึงพี่เอียงเออใช่พี่นั่งไม่ตรงอ่าใช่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 
นั่งไม่ตรงอ่าโอเคเด็กไม่เคยนั่งเก้าอี้
ปึ๊บ เหมือนพี่ อ่าแล้วก้มนิดนึงอ่าโอเค ทุกคนครับจะจะไม่ จะนั่งไม่ตรงเพราะว่าถนัดไม่เหมือนกัน อ่า ตำแหน่งนี้สำคัญอ่า อันนี้ข้างหน้านะครับ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ก็คือจะ ผมยาวไม่เท่ากัน นี่และอันนี้บิน และอันนี้คือตรง อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่างแว่นจะออกแบบให้ balance ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่อันนี้คือหายไปแล้ว เพราะว่าช่างคนเก่าก็จะทำให้สไลด์ไล่มาทางนี้ แล้วก็ผมก็จะปัดอยู่แต่ฝั่งนี้อย่างเดียว แต่ ช่างแว่นจะไม่ทำแบบนั้นก็คือเราจะสร้างกรอบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้มัน balance ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดยยึดตรงนี้เป็นเกณฑ์เป็นอันเก่าของของคุณลูกค้าส่วนที่สั้นที่สุดอ่า แล้วก็จะทำให้ผม มี volume ขึ้นนะครับ อันนี้มัน มันยาวแล้วมันไม่โอเค เหมือนตรงนี้มันหายไป เดี๋ยวรอรอบหน้าให้มันเชื่อมกันนะครับ อันนี้เขาโดนสับมา เราจะเก็บแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เหมือนปรับกรอบทรงกันใหม่ เพื่อให้เข้าทรง นี่คือการเชื่อมทรงนะครับ กะโหลกศีรษะของลูกค้าเป็นเป็นทรงบาทคว่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะป่องออกมา แล้วเราจะซอยให้มัน smooth ขึ้นนะครับทุกคน นี่ ใช้ปลายกรรไกรแค่นิดเดียวนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนแล้วก็รักษาความยาวเอาไว้ แล้วก็ทำให้เขา smooth จะปัดซ้ายปัดขวาอะไรได้หมดเลย ข้างหน้าช่างแว่นคือเก็บแค่นิดเดียว เดี๋ยวเรามาเป่าและ recheck กันนะครับ ครับนี่วันนี้พี่ติ๊ดมาทำผมกับช่างแว่นที่ร้านทรงไหนนะครับพี่ติ๊ดบอกว่าขอแบบหวานๆนะครับ แต่ว่าผมพี่เขามาสั้นและข้างหลังอะคือค่อนข้างที่จะย้อยห้อยเลย แล้วก็ช่างแว่นก็จะทำให้ทุยแล้วก็ตรงนี้ก็คือละมุนนะครับ ส่วนข้างบนก็คือจะเป็นริ้ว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 แบบโคนยกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่โอเคพี่ติ๊ดเป็นยังไงบ้างไหนเล่าความรู้สึกที่ ขับรถจากราชบุรีมาหาช่างแว่นเนี่ยยังไง
อ๋อ ก็ตั้งใจเลยค่ะ
อ่า
ก็ดูจากใน YouTube แล้วก็เห็นว่าทรงที่เราชอบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ ก็ธรรมดาก็ซอยสั้น แล้วก็ซอยถูกใจ แล้วการทำซอยผมก็จะละเอียด เราก็ดูมาหลาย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 นั่นละ
อืม หลาย อี พี แล้วเนาะอ่า
หลาย อีพีแล้วค่ะค่ะ แล้วก็เลยพอดีเวลาก็โทรนัด แล้วก็ได้วันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องตีกลับไปราชบุรีเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยคือตั้งใจมานะครับทุกคนอ่า
มาเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่จะมีเอ่อคนเข้า
อ่า
พอดีทำอ่าแล้วก็เลย
คือพอดีพี่ติ๊ดเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่ที่ลาดลีนะครับทุกคนแล้วก็อ่าเดี๋ยวให้พี่ๆเขาบอกหน่อยว่าชื่อรีสอร์ทอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อบ้านสวนแก้วค่ะ
อ่าบ้านสวนแก้ว
บ้านสวนบ้านพักสวนแก้วรีสอร์ทโพธารามเป็นแนวธรรมชาติ
อ่า ได้โอเค
ค่ะแนวธรรมชาติสี่ไร่แล้วมีส่วนตัวมี ไวไฟ มีทุกอย่างร้านอาหารอาหารอาหารเนี่ย
อ่า เดี๋ยวช่างแว่นจะแปะลิงก์แล้วก็เอา
บริการ ค่ะ
Google Map ขึ้นไว้ในคลิปนะครับว่าท่านใดนะครับที่อยู่ราชบุรีหรือว่าขับรถผ่านนะครับ
เชิญเลยค่ะแวะ
เป็นสายธรรมชาติที่ชอบแบบ
หน้าน้ำหลังภูเขาค่ะ
สายธรรมชาติ ชิลๆอ่ามีแม่น้ำมีภูเขาคือเดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูในในลิงก์นะครับเข้าไปดูใน
มีน้ำข้างหน้า ค่ะ มีน้ำข้างหน้า
ใน Google Map แล้วก็ดูรีวิวคือสวยมากครับทุกคน
แล้ว หน้าหนาวนี่สิบแปดองศา
ราคาเป็นยังไงไหนบอกให้พี่ๆอ่าคืนละห้าร้อยนะครับพี่ๆอ่า
คืนละห้าร้อยเองค่ะ ใช่แล้วก็มีทุกอย่างเครื่องทำน้ำอุ่นไวไฟ โทรทัศน์ตู้เย็นทุกอย่างพร้อมแล้วแนวธรรมชาติเดินได้ในสามไร่นะคะคือเรามีไม่กี่ห้องเรามีแต่เน้นเน้นคุณภาพ
อ่า อ่า
ค่ะความสะอาด
แล้วก็ private ส่วนตัวไม่วุ่นวายไม่จอแจเนาะพี่เนาะอยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดูรีวิวนะครับแล้วก็ถ้าผ่านนะเชิญแวะได้เลยนะครับที่รีสอร์ท
ใช่ ค่ะ มาวันเกิดเป็นกรุ๊ปได้
อ่าก็คือมีจัดบริการเนาะ
รับรองได้ ใช่ค่ะมีร้องคาราโอเกะได้ดูตรงธรรมชาติ
ขออีกรอบหนึ่งครับราคาเท่าไหร่นะพี่ติ๊ด
ห้าร้อยบาทค่ะ
อ่าคืนละห้าร้อยบาทอ่า
ต่อหนึ่งคืน ค่ะ มีทุกอย่างพร้อมตรงปกมากเลยค่ะเข้าไปดูที่บ้านพักสวนแก้วรีสอร์ทโพธารามจะขึ้นค่ะตอนเนี้ยรีวิวขึ้นคนมาพักแล้วชอบใจมาก
อืม อ่า อ่า เดี๋ยวแว่นจะทิ้งเบอร์โทรของพี่ติ๊ดแล้วก็แปะลิงก์ Google Map ให้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆที่ดูคลิปนี้ได้ลองเข้าไปดูกันนะครับทุกคนลองดูนะครับเป็นธรรมชาติช่างแว่นเห็นแล้วสวยมากอ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับนี่ข้างหลังละมุนมากเลยครับทุกคนไม่ผิดหวังนะครับที่ขับรถมาจากราชบุรีแล้วแล้วเดี๋ยวก็ตีรถกลับโอ้โหน่าสง
<laughs> กลับราชบุรีค่ะพรุ่งนี้
น่าเอ็นดูมากเลยพี่ติ๊ดโอ้ขอบคุณมากๆนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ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 
เรียบร้อยครับ
ค่ะค่ะ